ผีมีจริงไหมมึงไปส่องกระจก นั่นแหละเดี๋ยวมึงจะเห็นเลยเป็นยังไงอะนะ มันไม่มีหรอกคำว่าผีเนี่ยโดยรากศัพท์เนี่ยเขาจะใช้คำว่าอมนุษย์อมนุษย์คืออะไรก็ตามที่ไม่ใช่มนุษย์เนี่ยเรียกว่าแต่พวกเราไปติดคำว่าผีไอ้คำว่าผีเนี่ยในบริบทเนี่ยเราไปเข้าใจว่าคือคนที่ตาย ตายเสร็จแล้ววิญญาณเขาเนี่ยออกมาล่องมาลอยอยู่ตามเสาอยู่ตามต้นไม้อยู่ตามอะไรต่างๆนานาที่เราไปกลัวกันอันเนี้ยไม่มีจริงนะคนที่ตายแล้วเนี่ยเขาจะไปเกิดในห้าที่ไป นรกเดรัจฉานเปรตมนุษย์เทวดาห้าคติที่ไปเนี่ยเวลาเราตายจะไปเกิดในห้าที่นี้คำถามคือผีอยู่ในอันไหนอ่ะ มันไม่มีมันไม่มีที่ลงที่ลงคือพระพุทธเจ้าเลยบอกว่าอามนุษย์เนี่ยมีอะไรบ้างที่เราเห็นกันว่าว่าแวมแวมแล้วสามารถเห็นได้เช่นเทวดา เทวดาเนี่ยมันอาศัยอยู่ตามเสาบ้านเสาเรือนก็มีเทวดาที่อยู่วนวิมานชั้นฟ้าก็มีเทวดากลุ่มมันจะมีบางกลุ่มที่เรียกว่าเทวดาที่มีความเห็นผิดเทวดาเนี่ยเช่น มีคนตายในบ้านหลังหนึ่งเช่นการฆาตกรรมกัน แล้วเทวดาที่อาศัยอยู่ที่นั่นเนี่ยเขาเห็นการฆาตกรรมนั้น แต่ไอคนที่ตายเนี่ยไปเกิดแล้วนะอาจจะไปได้อัตภาพในห้าคติที่ไปไหนไม่รู้แต่เทวดานั้นเนี่ยนึกสนุกขึ้นมาเห็นคนเนี่ยเชื่อและเกิดความหวาดกลัวในบ้านนั้นที่มีการฆาตกรรม เทวดาเนี่ยก็เลยแปลงจำแรงกายเนี่ยเป็นไอพี่ไอไอไอรูปแบบที่ฆาตกรรมกันในบ้านหลังนั้นเนี่ยให้มีเสียงโหยหวนให้คนเห็นวับวับแวมแวมแปลงกายเป็นร่างตาหน้าตาของคนที่อาศัยอยู่ในนั้นแล้วก็มาหลอกมาหลอนต่อคนที่ อยู่ในบริเวณนั้นให้เกิดความหวาดกลัวเราเจอแบบเนี้ยมาตลอดชีวิตเราบางคนเนี่ยกลัวผีทั้งทั้งที่เคยเห็นผีไหม ไม่เคยเห็นด้วยซ้ำแต่กลัวไหมกลัวเพราะอะไรเพราะเราจินตนาการตามสิ่งที่เขาแนะนำมา เวลาเราไปดูหนังจระเข้ เวลาเราไปว่ายน้ำอยู่ตามแม่น้ำลำคลองเราจะจินตนาการถึงจระเข้ถูกต้องไหม เวลาไปเที่ยวทะเลถ้าเราก่อนไปเที่ยวทะเลเราดูหนังปลาฉลามเยอะๆแล้วไปลงทะเลเล่นบานาน่าโบ๊ทเราจะจินตนาการถึงปลาฉลามมางับขาไหม ต้องจินตนาการเพราะอะไรมันเกิดความกลัวแต่ความเป็นจริงตรงนั้นมันมีปลาฉลามไหมก็ไม่มีใช่ป่ะแต่เพราะเราจินตนาการจากสิ่งที่คนเนี่ยเคยเล่าให้เราฟังมาจึงเกิดความกลัวเมื่อเกิดความกลัวเราก็คิดตามเรียกว่าการปรุงแต่งไอ้การปรุงแต่งตัวเนี้ยมันทำให้เรามีอำนาจในการเกิดความกลัวยกตัวอย่าง ในฐานะที่เราเป็นวัยรุ่นสมมุติเรามีแฟน แฟนเราไม่ตอบไลน์ ไม่ตอบไลน์นะหายไปเลยสองชั่วโมงปกติมันตอบทุกห้านาทีเลยนะไม่เกินห้านาทีมันตอบแล้วแต่วันนั้นมันหายไปสองชั่วโมง เราเริ่มคิดนะเริ่มคิดแล้วมันไปอยู่กับใครมันแอบคุยกับใครมันเกิดอะไรขึ้นปรากฏในคนนั้นตอบมาบอกว่ากำลังเข้าห้องสอบอยู่เพราะว่าก่อนหน้านี้มันลืมบอกเรา ก่อนหน้าที่มันจะบอกเราเราเครียดไหมเครียดจินตนาการว่ามันไปทำอะไรจินตนาการแต่ความเป็นจริงมีอะไรไหมไม่ได้มีอะไรเลยเพราะอะไรเราคิดเองในขณะนั้นเราเกิดความกลัวไหมเกิดความกลัวกลัวเพราะอะไรเพราะเราคิดไปเองนี่แหละอำนาจของความคิดนำไปซึ่งความกลัวในใจเราได้เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องผีสางนางไม้เนี่ยไม่ต้องไปกังวลไม่ต้องไปกลัวมันเลยเพราะทุกอย่างเนี่ยไม่สามารถทำอันตรายแก่เราได้ถ้าเราเอาสติตั้งไว้กับกายมารผู้มีบาปจะทำอันตรายแก่เราไม่ได้เลยดังนั้นขอให้เรามีสติสัมปชัญญะระลึกนึกถึงพระพุทธเจ้าระลึกนึกถึงพระธรรมระลึกนึกถึงพระสงฆ์จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้เราเนี่ยมีสติสัมปชัญญะแล้วมีความสุขได้ในปัจจุบันพวกเราในฐานะเด็กนักเรียนอาจารย์ขอฝากไว้ว่าเริ่มต้นในการศึกษาคำสอนพระพุทธเจ้า อันมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่ตั้งคำสอนไม่ได้ศึกษายากฟังไลฟ์สดอาจารย์ก็ได้แต่ทนการด่าหน่อยก็แล้วกันหรือถ้าใครทนด่าไม่ไหวไปภาคปฏิบัติก็ได้ภาคปฏิบัติเนี่ยอาจารย์ให้ขึ้นไมค์ถามใครสงสัยอะไรเนี่ยสามารถตั้งคำถามได้เลยอย่างเงี้ยสามารถทำได้หมดหรือวันว่างๆอยากไปศึกษาเล่าเรียนกับอาจารย์จริงๆจังๆไปได้ที่ธรรมศาสตร์รังสิต บริษัทหมอเสงฝั่งตรงข้ามมอธรรมศาสตร์อาจารย์จัดวันที่แปดกับวันที่เก้าชวนพ่อชวนแม่ไปก็ได้เก้าโมงเช้าถึงบ่ายสามวันที่แปดวันที่เก้ากุมภาพันธ์อาจารย์จัดประมาณวันละ สองพัน กว่าคนสามารถพาพ่อพาแม่ผู้ปกครองฟรีทั้งหมดไม่มีค่าใช้จ่ายเราอยู่แถวๆนี้อยู่แล้วไปได้ใกล้ๆแค่นี้เองแล้วก็ไปนั่งฟังจริงจังลองฝึกดูฝึกฝนอบรมตัวเองลองดูแล้วลองบอกว่าธรรมะพุทธเจ้ามันไม่ได้ยากแล้วสามารถนำหลักธรรมเนี่ยกลับมาทำให้เราเรียนดีขึ้นได้ด้วยสามารถนำหลักธรรมเหล่านี้กลับมาเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ตัวเองดีขึ้นได้ด้วยเราจะเป็นคนดีกับครอบครัวที่บ้านเราจะเป็นคนดีกับเพื่อนเราจะเป็นคนดีกับครูบาอาจารย์เราจะเป็นคนดีกับ กับพระภิกษุสงฆ์เราจะเป็นคนดีกับทุกคนในสังคมเพราะเราเนี่ยมีคุณธรรมจริยธรรมแล้วเรานำคุณธรรมจริยธรรมเหล่านั้นเนี่ยมาฝึกฝนอบรมตัวเองให้ดีขึ้นยิ่งกว่าเดิมเริ่มต้นในการศึกษาไม่ยากขวนขวายในการศึกษาให้มากขึ้นแล้วชีวิตเราจะมีความสุขมากกว่าเดิม